ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็พบเจอกันอีกเป็นคลิปแรกนะคะ หลังจากที่เลขออกแล้วเนาะ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่ถูก มีโชคมีลาภด้วยนะคะ เพราะว่าหลายๆ เจ้าเขาก็อั้นนะคะ 253 กับ 0550 นะคะ แล้วก็อีกหลายๆ ตัวนะคะ งวดนี้แอดสอบตกนะคะ เพราะว่าไม่ได้ซื้อนะคะ เลขจะซื้อทุกตัวก็ไม่ได้นะคะ เน้นแต่เลขธูป เลขธูปก็เลขอั้นนะคะ ก็พยายามซื้อแต่ 58 เนาะ 58 จะซื้อเสียดาย 53 ค่ะ เราทุนน้อยเนาะ วันนี้ก็จะมาขอเลขมงคลฝาก FC นะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้ก็เลขธูปก็เข้านะคะ ซึ่งแอดเลิกงานมาค่ำแอดก็จุดธูปนะคะ ไม่ได้ลงช่อง ไม่ได้ลงติ๊กต็อกนะคะ ซึ่งวันนี้ก็ได้ทำการขอจุดธูปไหว้พระเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวไปจุดธูปขอเลขไอ้ไข่เลขมงคลนะคะ ฝากกดติดตามช่องน้องมีโชคด้วยนะคะ เลขฮานอยก็เข้าบ่อยนะคะ เลขธูปนะคะ เกือบทุกวันนะคะ ไม่ค่อยมีใครเข้ามาดูเลย สำหรับคนที่ชอบหาค่ากับข้าวตอนเย็นนะคะ 5 บาท 10 บาท ถ้าเราถูกเราก็ได้แล้วนะคะ ไม่ต้องซื้อเยอะนะคะ วันนี้ก็จะมาสรุปตัวเลขที่สำนักไหนเข้าบ้างนะคะ เพราะว่าแอดยังไม่มี ตั้งแต่กลับมาจากบ้านยังไม่ได้สรุปตัวเลขให้เลยนะคะ ให้มาดูว่าสำนักไหนเข้าบ้างนะคะ ในขณะที่รอเลขธูปเนาะ ของพระอาจารย์นะคะ พระอาจารย์ดงนาเพลินนะคะ แตกสามตัวโต๊ดนะคะ นี่นะคะ วัดดงนาเพลินนะคะ ที่พระอาจารย์ฝันวัดว่าป้าที่เสียชีวิตมาหานะคะ ออกเลข พ.ศ. นะคะ 504 ค่ะ เน้นย้ำที่ 504 นะคะ โค้งสุดท้ายเลขน้องแมวก็ได้ 605 นะคะ ต่อไปค่ะ คนนอนป่าฝันแม่นนะคะ โค้งสุดท้ายนะคะ 318 ล่าง 50 ค่ะ เม็ดเดียว ปู่ 578 นะคะ งวดนี้นะคะ โค้งสุดท้ายนะคะ โค้งสุดท้ายเป็น 53 58 50 ปู่เน้นที่ 58 กับ 50 นะคะ แตกบนแตกล่างค่ะ ของเจ๊ 50,000 ฝันแม่นนะคะ โค้งสุดท้ายนะคะ งวดต่องวดฝันมาเห็นนายกตู่นะคะ และโค้งสุดท้าย ฝันเห็นพระนั่งรถมาเหมือนงวดที่แล้วนะคะ แล้วก็ปา M150 มาใส่รถเจ๊นะคะ 150 ค่ะ เข้านะคะ วัดป่าอุดรนะคะ สามตัวตัดก็ถูกนะคะ 065 หรือ 650 เนาะ น้องกรฝันแม่นค่ะ งวดนี้เข้าที่บ้านเลขที่นะคะ งวดที่แล้วเข้าที่ 61 เลขลับวงในเซียนนิรนามนะคะ อุดรนะคะ เข้าที่เลขวิ่งค่ะ วิ่งบน 5 เข้าที่เลขวิ่งนะคะ โอ้ย ปลิว ก็ฝากช่องน้องมีโชคด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกริ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ด้วยนะคะ ไม่ค่อยมีคนเข้ามาดูเลย เลขธูปก็ปังตลอดเลยนะคะ ของเมื่อวานนี้ค่ะ แอดให้ดูนะคะ ธูปของเมื่อวานนะคะ 815 ค่ะ เข้าฮานอยแรกเลยนะคะ 15 กับ 81 แอดรอซื้อหวยลาวนะคะ เพราะมีทุนน้อยเลยไม่ได้ซื้อนะคะ พอหวยออกมา อดเลยนะคะ หวยลาวค่ะ ตัวแรกนะคะ 8 มาแล้วนะคะ ค่ะ เลขธูปจะดับหมดแล้วนะคะ จะได้เขียนใส่กระดาษให้เนาะ จะได้มองชัดๆ นะคะ ค่าอาหารเย็นนี้นะคะ วันนี้ที่เท่าไหร่เนาะ 21 อ้าว ไปเดือน 8 แล้วเหรอ 27 21 เดือน 7 ธูป น่าจะ 847 นะคะ 847 โอ้ย ลืมเปิดฝาถวายหลวงปู่ 841 นะคะ โอ้ ขอโทษค่ะ 847 หรือ 841 นะคะ เพราะ 1 กับ 7 ชอบมีปัญหาค่ะ นี่ก็เลขฝาปู่เอ็ม 917 นะคะ 917 นะคะ ชัดเจนนะคะ 917 814 เดี๋ยวเขียนให้ค่ะ ฝาเอ็ม 917 47 84 และก็ 87 หรือ 41 หรือ 61 จะถ่ายกระดาษให้ดูนะคะ ให้ชัดเจนนะคะ เลขธูปนะคะ 847 ตัดเอานะคะ ระวัง 1 กับ 7 ตัวเดียวกันนะคะ ฝาเอ็ม 917 ระวัง 61 นะคะ ตัดเอานะคะ ค่ากับข้าวเย็นนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ เฮงๆ รวยๆ นะคะ สวัสดีค่ะ